สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาเล่นเกม Medieval Trader Simulator นะครับ มันจะเป็นเกมแนวที่ว่าเราจะต้องเปิดตลาดเพื่อที่จะขายของให้กับเหล่านักรบนะครับ อันนี้ นี่จะเป็นหมู่บ้านเรานะครับ หมู่บ้านของเราก็ ก็ต้องมีบ้านของเราถูกไหมครับ นี่ก็คือบ้านผมนะ ซึ่งมีเตียง ก็เป็นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ ของเล็กๆน้อยๆ อันนี้คือที่นั่งอึกับฉี่นะครับ ซึ่งแล้วแต่เรานะครับว่าเราอยากจะเอาที่อาบน้ำมาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ผมเอาที่อาบน้ำมาด้วยนะ ให้วางใกล้ๆกันเลย เพราะว่าเนื้อตัวสกปรกแน่นอน นี่นะครับ นี่ toilet นะครับ toilet ก็วางไป ใกล้กันก็ไม่ดีนะ นี่ bath นะครับ เป็นที่อาบน้ำนะ ขอเบิ้ลนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็จะมีเก้าอี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เก้าอี้เอาไว้นั่ง ก็มี shelf shelf เล็กกับ shelf ใหญ่นะครับ นี่ shelf ใหญ่ นี่ shelf เล็ก shelf เล็กนี้วางบนผนังติดได้นะ อ๋อ มันให้วางกับพื้นนะครับ <laughs> ให้วางกับพื้น จริงๆแล้วมันต้องวางติดผนัง เอ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมากระโดดหน้าบ้านเราเนี่ย เออ มันให้วางติดพื้นนะครับ เออ แปลก โอเค งั้นก็วางให้เขาหน่อย แล้วก็มันจะมีเชลฟ์ใหญ่ด้วยนะครับ นี่เชลฟ์เล็ก เชลฟ์เล็กนี้น่าจะวางติดกำแพงได้ น่าจะอย่างนั้นนะ ต้องติดกำแพงได้สิ อย่าบอกนะว่าไม่ติดให้อะ นายโหดร้ายอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่างน้อยๆก็วางทิชชู่หรืออะไรก็ได้ไม่ใช่ สมัยนี้ไม่มีทิชชู่เนาะ ผมก็ลืมไป โอเคนะครับ ไปดู shelf shelf อันใหญ่แล้วกัน อืม shelf อันใหญ่ shelf ใหญ่นะครับ อันนี้ shelf ใหญ่ โอเค ขออีกอันนึง วางไว้ใกล้ๆกัน โอเคนะครับ เชลฟ์ใหญ่สองอัน แล้วก็นี้ที่นอน ปิดประตูก่อน คนเห็นหมด จะอาบน้ำนะครับ เนี่ยครับ ค่าสกปรกผมก็เยอะอยู่ อาบน้ำแล้วนะครับ ก็อึหน่อย โอเค เรียบร้อย เอ้า อันนี้นอนได้ด้วย <laughs> เอาหลับยาวเลย โอเคครับ <laughs> ผมก็นึกว่ามันไม่ได้นอนนะ นึกว่ามันสรุปคือนอนได้นะครับ นอนตื่นเช้า เอ้า แล้วเมื่อกี้เช้าแล้วผมนอนตอนนี้มันก็ มันก็ดึกอะดิ ยังไงงง อันนี้มันไม่ขยายให้นะ งงเหมือนกัน โอเค กี่โมงแล้วเนี่ย นอนกดเผลอนอนไปเลย อืม เผลอกดไปเลยอะ นอนซะละ นี่นะครับ อันนี้เป็นผู้คนที่เดิน เป็นชาวบ้านนะครับ ในหมู่บ้านนี้ นี่ซื้อขนมปัง ค่าความหิวผมอันมุมล่างล่างขวานี่นะครับ ซื้อไปเลย โอเค โอ้ หายหิวแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็เดินทางไปยังตลาดนะครับ ตลาด ตลาด เดี๋ยวพาไปดูตลาด บ้านเมืองที่นี่สวยมากนะครับ หมู่บ้านนั้นข้างหน้านั้นไม่มีอะไรเลยนะ ไปดูมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลย รอขยายมั้ง ผมว่าผมแบก เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว ตัวช่วยขนของอะ่ะ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถเข็นน่ะ ประมาณนั้นน่ะ ผมเอามาแล้วนะ ไม่รู้มันอยู่ไหน เดี๋ยว ทิ้งไว้กลางทางนี่แหละ อยู่แถวแถวไหนนะ เดี๋ยวหาก่อน อย่าวิ่งเยอะเกินนะครับ ไม่งั้นเราจะเหนื่อย แต่ว่าทิวทัศน์เกมทำออกมาได้ดีนะครับ สวย ต้นไม้ก็สวย อ้าว ผมเผลอไปทิ้งไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย อย่างนี้ก็แย่เลย เพราะว่ามันจะขนของมาไม่ได้ <laughs> ซื้อใหม่ได้ไหมเนี่ย หรือต้องเอาหาอันเดิมให้ได้ โอ้ แย่แล้ว นี่ครับ ตลาด ตลาดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ประเดิมจากร้านนี้ก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ มีเนี่ยครับ เชือก ก็พวก leather พวกนี้ครับ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะครับ leather roll โอ้ เป็นม้วนเลย ขายเป็นม้วนเลย อืม ขายชุดหนังเป็นเนื้อ เป็น เป็นม้วนเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เนื้อปลา ก็นี้สเต็กนะครับ แล้วก็เนื้อ เนื้องัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เนื้องัวนี่ เนื้อบอล ก็นี่ sausage ก็คือไส้กรอก เนี่ยครับ นี่เนื้อหมู ส่วนนี้ก็เป็นยารักษานะครับ medicine นี่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็นี้เป็น almond oil พวกอะไรเงี้ย cooking oil ก็อันนี้ชีสนะครับ น่ากินมากเลย ชีสกลม round cheese ชีส roll white cheese โอ้โห สวยมาก เนี่ยผมอยากได้เชดดาร์ชีสอันนี้ครับ น่ากิน long bread โอ้ ขนมปังก็มีขาย โอ้ มีขายขนมปังด้วย อืม แล้วก็อันนี้ขายผลไม้นะครับ ฟักทอง แตง เนี่ยครับ มีหมด หัวหอม มะเขือเทศ หน้าตานี้จะเหมือนเหมือนกันนะ โอ้ อย่า อย่าตีผม ผมแค่พ่อค้า นี่ pouch เป็นกระเป๋าเก็บของ lantern นะครับ พวกตะเกียง พวกอะไรอย่างงี้ ink น้ำหมึกก็มีนะครับ torch ก็เป็นเหมือนคบเพลิงนะครับ นี่มีแจกันด้วย นี่มีขาย เนี่ยครับ ที่ตกปลา อะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ ที่ตัดชีส ก็นี่พลั่ว พวกอะไรอย่างเงี้ย เคียว ค้อน ก็มีมีด ก็มีนะครับ มีดทำครัว ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คืออาวุธนะครับ นี่คือดาบ หลากหลายมาก อันนี้ก็มันจะเป็นพวกคล้ายๆกับ อ่า พลวงนะครับ พวกพลวง พวกที่เอาไว้ฟาด แต่ว่าถ้าใครถนัดก็เอาได้เลยนะครับ อันนี้ขวาน ขวาน X โอ้โห สำหรับคนที่แข็งแรง ค่อนข้างแข็งแรง เพราะจะหนัก หนักกว่าดาบเยอะ อืม โอเค อันนี้คือของที่ผมซื้อไว้นะ ยัง ยัง นี่ไงครับ ยังไม่ได้เอาไปไหนเลย เพราะลืม ลืมเอา ไอตัวขนของมา รถเข็นนะครับ แต่ว่าถ้าจะซื้อพวกดาบพวกอะไรได้เนี่ย เราต้องมีค่าความนิยมของร้านให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ Shopping Rating มีเดี๋ยวจะมีอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นี่นะครับ นี่ไง โต๊ะเหมือนเมื่อกี้ครับ ตอนเริ่มเกมที่ผมทำให้ดูนะครับ พวก shelf พวกเตียงนอนเนี่ยครับ ห้องน้ำที่อึที่ฉี่แล้วก็นี้อ่างอาบน้ำนะครับ นี่มีสมุดขายด้วย เนี่ยครับ workbook ดีมาก มีโต๊ะนะครับ โต๊ะอย่างใหญ่เลย table นี่ shelf ใหญ่ที่ผมบอก โอเคนะครับ นี่ร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่เก้าอี้กับเนี่ยครับ อ่า flower ก็ดอกไม้ไว้ตกแต่งให้สวยงามนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวผมพาไปดู ตรงร้านของเรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน เนี่ยครับ ข้างหน้านี้ก็คือร้านของเราร้านค้าเรานะครับ เนี่ยครับ ที่เราเห็นอยู่เลยหลังใหญ่ๆนี่ ร้านค้าเรานะครับ เอานี่ไงรถเข็นผม นี่ไงเดี๋ยวผมต้องแบกเจ้านี่ไปที่ตลาด แล้วก็เอาของที่ซื้อมาซ้อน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 กัน แล้วก็ขนเข้ามาที่ร้านนี่ เนี่ยครับ โอ้ เขาให้ไปซื้อเนื้อที่ร้าน ผมจะเปิดร้านได้ไงแล้ว ยังเปิดไม่ได้ นี่ เนี่ยครับร้านผมแล้วนี่พนักงาน นี่ครับ พนักงานผม อ๋อ ให้มองไปที่เนี่ยครับ อ๋อ มีของมาบ้างแล้วพอสมควรนะ อันนี้คือของที่ที่เกมมันแถมมาให้เนาะ ไม่ไม่ได้ขนมาเองนะครับ อืม รู้แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวผมวาง workbook ไว้อันหนึ่ง เนี่ยครับ เดี๋ยวผมวาง workbook ไว้อันหนึ่ง นี่ครับ วาง workbook ไว้อันหนึ่ง นี่ เนี่ยครับ complain ก็คือเนี่ยลูกค้า complain บอกว่าอยากได้ olive oil กับ pepper นะครับ คือเราต้องซื้อมาไว้ในร้านให้เขา อืม เนี่ย shop rating นะครับ shop rating เราศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะเลยไม่ได้เปิดร้าน save เกมก่อน โอเค ต้องวางโต๊ะวางอะไร shelf shelf อะไรต้องต้องได้นะครับ เดี๋ยว ขายของนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวไปจ่ายตลาดนะครับ table นี้ต้องเอาอันใหญ่นะ อันเล็กนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ table ต้องเอาอันใหญ่นะครับ อืม ถึงจะใส่ของได้เยอะ เนี่ยครับ table ต้องคนอันใหญ่ shelf ชั้นวางของ ต้องวางเอาไว้เผื่อสำหรับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกดาบ พวกอะไรเงี้ยครับ เกมนี้คนไม่เดินเข้ามาในร้านนะครับ เขาก็จะซื้อตรงเคาน์เตอร์นั่นแหละครับ ไม่เดินเข้ามาในร้าน ดังนั้นแล้วเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับว่า เราจะจัดโต๊ะจัดเก้าอี้แล้วทำให้ลูกค้าเดินไม่สะดวก ไม่ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวเลย เรียงได้เลยนะครับ ว่าจะเอาให้มันเบียดกันแค่ไหนก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ ผมพยายามจะวางโต๊ะก่อน แต่ว่าเกมนี้ข้อเสียอีกแล้วนะครับ ก็คือ ต้องเรียงของทีละชิ้นนะ เรียงเองนะครับ พนักงานไม่ได้ช่วยอะไรเลย เนี่ยครับ ประมาณเท่านี้ ประมาณคร่าวๆเท่านี้ เก้าอี้จัดสวยๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ตัวแชร์ แชร์จัดไว้สวยๆ เนี่ยครับ เก้าอี้วางไว้สวยๆ โอเค เนี่ยครับ เห็นไหม วาง เนี่ยครับ มันจะวางเรียงอย่างนี้ ต้องเรียงทีละชิ้น เนี่ยครับ เรียงทีละชิ้น นี่มันฝรั่งนะครับ เนี่ยครับ เสร็จละ แล้วก็อันนี้อีก นี่ขนมปังนะครับ ขนมปัง กินเองได้ไหมเนี่ย หิว เรียงตั้งไว้ที่โต๊ะอย่างนี้นะ ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ นักรบนะครับ นักรบ นักรบเขาไม่ค่อย จะเรื่องมากกันนะครับ นักรบไม่ค่อยจะเรื่องมากกัน เอ้า นี่เคียว โอ้ เคียวมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า อาวุธนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ผมยังไม่อยากจะวางขายเต็มที่นะ ถ้าตามจริงแล้วอะ เดี๋ยวเอามาทั้งนี่เลย โอ้ มันแถม มันเอาเคียวมาให้เรา free ๆแฮะ คืออันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เหมือนเกมเขาให้มาเลย แต่ว่าของที่ผมซื้อไว้ที่ตลาดมีนิดหน่อยอะ มีอีโต้อะไรอย่างเงี้ย คือยังไม่ได้ไปเอานะครับ โอเค save เกม อืม โอ้ ค่าความหิวอีกแล้ว ค่าความหิวกับ ค่าความสกปรกอะไรผมนะครับ มันขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยครับ มาซื้อขนมปังกิน ก็จะหายหิวนะครับ เห็นไหมครับ ค่าความหิวเหลือศูนย์ โอเค โอเค กลับบ้านเรากันนะครับ บ้านของเรา เรากลับบ้านกันเถอะ เพราะว่าค่าความสกปรกกับปวดฉี่มา มาเยอะแล้วนะครับ สามสิบสี่ กับ ยี่สิบหก เนี่ยครับ หลังนี้จ้า ก็คือหลังที่ผมเริ่มต้นคลิปให้อะครับ นี่ สะดวกสบายนะครับ ข้างใน โอ้ เดี๋ยววางต้นไม้หน่อยดีกว่า วางต้นไม้ได้นะครับ ว่าเนี่ยครับ flower pot จะได้ดูแบบ อืม น่าอยู่หน่อย flower pot โอเค flower pot แต่มันมีของแต่งเป็นพวก ต้นไม้นี่มีแค่นี้เองนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว save เกมนิดนึงนะครับ ขออนุญาต save เกมหน่อย โอเค save เกมแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ChMaMoCh Channel เที่ยวนี้นะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมจะไปจ่ายตลาด แล้วก็จะสั่งซื้อของเข้ามาขายในร้านนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมติดตาม ChMaMoCh Channel ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ